คุณคิดว่าเด็กไทยรู้จักคำว่าซื่อสัตย์ไหม
เฮ้ย
ก่อน
บอหมด
ฝันเอาก่อน
รู้จักเจ้า
รู้จักครับ
รู้จักครับ
แล้วความซื่อสัตย์คืออะไร
บักขโมยตังแม่ไปใจ
มีคนทำเงินโต๊ะเก็บไปประกาศครับ
พูดโกหกคนอื่น
การบาลักทราบเจ้า
ใครเป็นคนสอนน้องเรื่องความซื่อสัตย์
คุณครูสอนครับ
พ่อแม่ครับ
น้องคิดว่าตัวเองเป็นคนซื่อสัตย์ไหม
กะซื่อสัตย์อยู่เจ้า
เป็นคนซื่อสัตย์ครับ
แล้วน้องคิดว่าใครซื่อสัตย์ที่สุดในประเทศไทย
ผอครับ
ตายาย พ่อแม่ครับ
นายหลวงนะครับ
เด็กยังรู้จักความซื่อสัตย์ แล้วผู้ใหญ่อย่างเราล่ะ ความซื่อสัตย์เริ่มต้นที่ตัวเรา มาร่วมปลูกฝังความซื่อสัตย์ให้สังคมไทย ซื่อสัตย์เพื่อชาติ